สวัสดีครับ พี่น้อง มาพ้อกันกับปลาแดกแบกปืนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสิมารีวิวกล้องนะครับ สำหรับสายล่านะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ สายล่าหลายคนนะครับยังบ่รู้จักนะครับ เป็นกล้องที่ ใช้ดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายล่านะครับเป็นกล้องตัวขนาดเล็กนะครับ เบานะครับแล้วก็ระยะซูมผมถือว่าสำหรับ การล่าเนี่ย60 70ถึง100เมตรเนี่ย90เมตรเนี่ยสบายฮะ สำหรับกล้องรุ่นนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับก็คือสิมาแนะนำก็คือกล้อง VT1 นะครับ ของ Discovery นะครับกล้อง VT1 4-16 คูณ42นะครับ AOE นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับคือกล่อง VT1 4-16 คูณ42 AOE นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมาเบิ่งภายนอกกันนะครับ ภายนอกของตัวกล้องนะครับ สิบ่มีฝากระดกนะครับเป็นฝาปิดกันลายนะครับ ธรรมดานะครับ การปรับหลานะครับปรับหลาที่ด้านหน้า นะครับ ปรับหลาได้25ด้านหนึ่ง15หลานะครับ จนถึง infinity นะครับคือ ไกลเท่าใดก็ได้นะครับ infinity นะครับ ระยะซูมนะครับ4ถึง16เท่านะครับ เริ่มแรกที่4นะครับผมอยากให้เบิ่งนะฮะ ตัวปรับซูมของมัน รูปร่างแปลกตามากนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้ นะครับ16นะครับ4ถึง16เท่านะครับตัวปรับซูม แล้วก็มีตัวปรับสายตาสั้นยาวนะครับของผู้บางท่านนะครับ ที่ สายตาสั้นนะครับสายตายาวก็บ่ซ้ำกันสามารถปรับได้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ หลักๆก็คือ แปลกตานะฮะ ท่านที่บ่เคยเห็น ก็สิเห็นมันแปลกๆตานะครับส่วนประกอบภายนอกก็มีปรับหลานะครับปรับซูมนะครับบนล่างแล้วก็ ซ้ายขวานะครับสามารถ set zero ได้นะครับตัวนี้ปรับไปแล้วก็คือ set zero ได้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นองศานะครับเวลาเราเอียง ยิงนะครับมันจะบอกองศาเราว่าจักองศานะครับสามารถปรับได้นะครับเซตศูนย์ได้คือกันตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์อย่างนะครับผมเคยออกล่ากับ คนคนหนึ่งนะครับที่เพิ่นเคยหลายกัน เวลายิงมุมแต่ละมุมนะครับสำหรับมุมเอียงขึ้นเนี่ย จะยิงได้ถือว่าได้ดี แล้วก็เฮากะระยะของเส้นเล็งได้โอเคนะครับ ส่วนพอเฮายิงไอ้ มุมเอียงลงนะฮะ สังเกตแล้ว ส่วนมาก กระสุนมันสิข้ามตรงเป้าหมายนะครับ นกนะครับข้ามนกประมาณ ก็ตัวนี้ก็สามารถที่ซอยได้นะครับ สำหรับ ภายในนะครับ ภายในเป็นเส้นเร่งแบบ mil dot นะครับ แบบเส้นเร่งแบบ mil dot นะครับ มีขีดคือกันกับ VTR นะครับ บ่มีไฟในเส้นเร่งนะครับ ตัวนี้บ่มีไฟในเส้นเร่งนะครับ เป็นเส้นเร่งแบบ mil dot นะครับ สีของเลนส์นะครับ สีเขียวนะครับ เคลือบ Multicoat อย่างดีนะครับ ตัวเลนส์ใส นะครับ เลนส์ใส แจ๋วเลยนะครับ รับประกันเลยฮะว่าความใสนี่สุดยอด นะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักโดยรวม 520 กรัมนะครับ ประมาณ 5 ขีดกว่านะครับ 520 กรัมนะครับสำหรับน้ำหนักของตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับ จากนี้ถึงนี้ 30 เซนนะครับ ก็คือ 1 ฟุต 1 ไม้บรรทัดนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ เหมาะกับเหมาะเป็นอีกตัวหนึงเป็นกล้องอีกตัวหนึงนะครับสำหรับ สายล่านะครับที่สนใจนะครับ มี การปรับมุมเอียงนะครับ ได้รูปลักษณ์สวยงามแปลกตานะครับ ตัวนี้นะครับ ของ Discovery อีกคือเก่า นะครับ สวยงามแปลกตานะครับ ไผมักแบบออกแนวแนว อวกาศแน่ <laughs> ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ่มีไฟในเส้นเร่งนะครับ เส้นเร่งแบบ mil dot นะครับ น้ำหนัก 520 กรัมนะครับ ความยาว 30 เซนนะครับ มาเปรียบเทียบกับ VTR นะครับ VTR ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 580 กรัม นะครับ 580 กรัม ความยาว 34 เซนติเมตรนะครับ ยาวกว่า ตัวนี้นิดนึง ประมาณนี้ครับ เปรียบเทียบกับ VTR นะครับ VTR 4-16 ที่สายล่านิยมกันใช้คือกันตัวนี้รุ่นหนึ่ง ตัวนี้ก็ สายล่าที่สนใจก็ตัวนี้ก็ขอแนะนำนะฮะ นี่ครับเปรียบเทียบกัน ใส่ได้ทั้งสองรุ่นนะครับสำหรับสายล่านะครับ VTR หรือ VT1 4-16 ใส่ได้หมดฮะ สำหรับ ส่วนประกอบภายในกล่องมีอย่างแน่นะครับ มาตัวนี้นะฮะ ก็มี แถมขาให้นะครับผม แถมขารัดกล่องให้เลยนะครับ แถมขารัดกล่องให้ นะครับ ภายในกล่องก็มี คู่มือครับ อาจจะเล่นคือเก่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้รุ่นนี้มีปลอกลดแสงนะครับ แต่บ่มีฝากระดกนะครับ ตัวนี้มีปลอกลดแสงไอ้แปะปลอกลดแสงแถมให้นะครับ นะครับ มีปลอกลดแสงให้นะครับ สำหรับ VT-1 4-16x42 ตัวนี้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ซื้อกล้องนำผมนะครับ ทุกตัวผมจะแถมระดับน้ำตั้งกล้องให้นะครับ เวลาเขาวางกล้องตั้งกล้องใส่กับปืนนะครับ มีระดับน้ำให้นะครับ ผมแถมระดับน้ำให้ทุกตัวนะครับถ้าซื้อกับผม นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเส้นเร่งเดี๋ยวผมสิ ลงไว้ที่ท้ายคลิปนะครับให้เบิ่งว่าเส้นเร่งภายในเป็นแนวไหนนะครับ เพื่อทุกท่าน เพื่อหลายท่านสงสัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิรีวิว ส่ำนี้นะครับ ง่ายๆแบบบ้านๆนะครับบ่มีการตัดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ มีอหย่างก็สอบถามมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ลงใน หน้าจอนะครับ สำหรับมื้อนี้โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นเส้นเล็งนะครับ ของ VT-1 4-16x42 นะครับ ตอนนี้ซูมที่4เท่าไว้นะครับบ่ทันซูม ต่ออีกนะครับ ความคมชัดก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นเล็งแบบมีดอทนะครับ มีขีดแบ่งบอกนะครับ โอเคนะครับผม